สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
zaleng พิชทีครับ
ผม Leon_krittapod ครับ
เราสองคนเป็นนักแสดงซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก
ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก
ผมรับบทเป็นกรรมกรครับ
ผมรับบทเป็นแจ็คธีรดลครับ
เป็นไงคะกับ คุณลิเกเต็มยศมากวันนี้
ก็ ใส่นานมาก <laughs> ตอนนี้เหมือนวิ่งแล้วก็ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ใส่ชุดลิเกเต็มๆแบบนี้ ไม่ใช่
หลายครั้งแล้ว
<laughs> หลายครั้งแล้วนะครับผมก็ แฟนแฟนแฟนคลับทุกคนก็เคยเห็นเล้งแบบนี้แหละแต่ว่าไม่เคยเห็นเหมือนเล้งไม่เคยเกรียนหัวแบบนี้ใช่แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่เล้งเพิ่งไปเติมมาด้วยแล้วก็แฟนๆก็แบบเพิ่งเห็นชุดนี้ด้วยครับผมก็แล้วก็มีคนแบบไม่เคยเห็นชุดลิเกเขาจะตื่นเต้นกันเนาะว่าแบบอุ้ยทำไมของจริงมันแวววาวเหลือเกินมันแบบสวยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ครับ
ชุดลิเกเป็นไงบ้าง
ก็ ชุดลิเกก็สวยมากเลยครับ ก็แบบมีความแบบ มีเพชรแบบวิ้งวับวิ้งวับอยู่โอ้โหแบบ สวยสวยจริงครับ
มือข้างหลังเราแอบเก็บเพชรเขาไปหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวครับ
อ้าวทำไมมันหลุดอันนึงนี่แหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กแย่งน้อง
<laughs>
อันนี้ น้องใหม่ที่เป็นแบบว่า เราต้องคอยดูแลน้อง
ใช่
เป็นไงบ้างคะพอเจอน้องวันแรก
เจอกันวันแรกก็รู้สึกว่าเอ็นดูครับด้วยความที่เราพอรู้อายุน้องว่าน้องแบบเฮ้ยเด็กกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยคือเล้งเจอน้องวันแรกคือใส่ชุดนักเรียนมาเลยครับเรารู้แหละว่าเป็นน้องแต่ก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าเราจะห่างกันแบบหลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้เราเป็นพี่แล้วเราก็ต้องแบบดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอ็นดูน่ารักครับ
มีชวนน้องไปทำอะไรเพื่อแบบละลายพฤติกรรมกันบ้างคะ
ก็มีครับผมด้วยความที่เราเจอกันแบบไม่กี่เดือนไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องแบบรู้จักกันเร็วขึ้นเลยก็ได้แบบว่า น้องแบบชวนไปเดินห้างไปซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้รู้จักกันตอนระหว่างแบบเดินนี่แหละว่าเอ้ยชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซื้อเสื้อ ใช่ ใช่ก็ได้คุยกันครับระหว่างเดินไปซื้อเสื้อผ้าแล้วไปกินข้าวอะไรแบบนี้
อืม
แสดงว่าลีออนเป็นสายแฟชั่น
คือแต่งตัวไม่เป็นมากกว่าพี่ ใช่ก็เลยต้องให้พี่สเล้งช่วยเลือกใช่ครับ
ตอนนี้ช่วยน้องเลือกแบบว่าอะไรยังไงบ้างคะแนะนำน้องยังไงบ้าง
ก็น้องบอกให้ผมเลือกเสื้อผ้าใช่ไหมผมก็จะแนะนำว่าเอ้ยถ้าจะไปซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ควรมีเสื้อผ้าที่สามารถออกไปเจอหลายๆคนได้หรือไปวันผู้ใหญ่เอ้ยแบบไปเจอผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งอะไรเงี้ยคนมีติดตัวไว้แล้วก็ ให้น้องเลือกก่อนเล้งเลยอยากรู้ว่าน้องแต่งตัวสไตล์ไหนอะไรเงี้ยซึ่งชุดที่น้องเลือกแต่ละอัน
ปรากฏว่า ปรากฏว่า
คือ เออน่าจะแบบ ออกไปหาผู้ใหญ่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เรนก็เลยแบบเออแนะนำว่าถ้าลองแบบเปลี่ยนแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอซื้อมาอะไรเงี้ยก็เห็นใส่แล้วโอเคไหมครับ
ครับ โอเคครับชอบมากเลยครับ
โอเค
ก็อยากใส่แบบเสื้อแบบนี้มานานแล้วแต่ว่า หาอันที่เข้ากับผมไม่ได้ครับก็เลยถามปรึกษาพี่เล้งครับว่า
พูดถึงซีรีส์บ้างอย่างเลออนอ่ะจะได้ไปทำอะไรในคณะลิเกหรือว่าเราจะได้ไปอยู่อ่ะ กับคณะลิเกยังไงบ้างคะทำไมถึงแบบว่าเป็นเขาเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก
อ๋อ สำหรับตัวแจ็คธีรดลนะครับก็จะเป็นดาราที่ดังข้ามคืนครับแล้วก็ มี เขาเรียกว่าผู้จัดการนะ
อืม
ใช่มีผู้จัดการมา ถามว่า ให้ไปเล่น
อ่า
ซีรีส์ลิเกครับใช่แล้วก็ได้ไปเจอ จ่า
กับผม ใช่ครับ
เราจะได้เห็นตอนใส่ชุดลิเก ไหม
ถ้าในซีรีส์ได้เห็นแน่นอนครับผม แล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการของเขาด้วยตั้งแต่ EP แรกจนสุดท้ายว่าเฮ้ยมันเขาแบบกรรมกรสอนแล้วแบบเล่นเก่งขึ้นขนาดไหนอะไรเงี้ยครับผมใช่
แล้วว่าเตรียมเงินตัดชุดหรือยังคะ
ต่อ
อืม
ของลีออนเหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องเตรียมเงินตัดชุดหรือยัง
ต้องเตรียมแล้ว
ต้องเตรียมครับ
ก็ เดี๋ยวแบบว่าไปเล่นคณะพี่แล้วก็เอารางวัลจากแม่ยกสะสมไงไปตัดชุดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับต้อง
ตอนนี้ก็ยืมพี่เขาไปก่อน
เออ ถ้าน้องจะใส่ผมก็จะหาชุดที่เป็นแบบไซส์น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกสีชุดที่น้องแบบโอเคแล้วให้น้องใส่ตอนนี้ไปก่อน
ครับ
ใช่
ได้สอนน้องว่าห้องเวิร์กช็อปมีแบบสอนน้องร้องลิเกหรือว่าแบบสอนน้องแบบเล่นลิเกบ้างไหมคะ
ก็มีครับผมเวิร์กช็อปก็จะมีการ จำลองเหตุการณ์ใช่ไหมที่จะแบบว่า
ใช่
สอนร้องร้องลิเกหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ร้องก็ร้องได้นะครับผมก็ดูจากน้ำเสียงน้องก็จะเอาแบบ ลูกเอื้อนไม่มากอะไรอย่างเงี้ยให้น้องแบบพอร้องเป็นทำนองไปอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเราพอไปได้ฝึกลิเกกับพี่เขาแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมมีโอกาสที่จะแบบได้ไปเล่นกับพี่เขาแบบจริงๆจังๆไหม
โอ้ก็บอกเลยว่ามีโอกาสครับเพราะว่า ชอบการแสดงด้วยครับก็อยาก ลองดูว่าลิเกมันแสดงยังไงครับแล้วก็มันจะสนุกแค่ไหนครับ
แสดงว่าลิเกก็เป็นอีกศาสตร์การแสดงหนึ่ง
ใช่ครับ
เราก็อยากได้ลองอะไรแบบที่เราไม่เคยทำ
ใช่ครับ
ถ้าน้องไปจริงๆเราต้องเตรียมรถรับส่งน้องหรือเปล่าคะ
โอ้ต้องบอกล่วงหน้าเลยว่าถ้าจะไปก็คือเตรียมนอนดึกได้เลยหรือถ้า พรุ่งนี้มีเรียนก็คือว่าอาจจะไปไม่ได้เพราะว่าเรนคิดว่าเราเล่นต่างจังหวัดอะถ้าน้องกลับมาแล้วดึกแล้วเรนคิดว่าน้องน่าจะแบบเสียการเรียนอะไปเรียนไม่ได้แน่ๆเพราะว่าใส่ชุดลิเกอย่างเงี้ยวันนี้ผมใส่ก็ใส่หลายชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็หายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยมันหนักมากแล้วก็น้องเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยก็จะแบบเออต้องบอกน้องหน่อยว่า ถ้าจะไปก็ต้องพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้อง ไปรับไปส่งแน่นอนเพราะว่าน้องแบบว่ายังแบบขับรถไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ประเด็นต้องรอรับน้องแต่วันเสาร์แล้ววันศุกร์เพื่อไปแบบว่าวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็ถ้าเลิกเรียนใช่ไหมครับก็อาจจะต้องไปรับมาซ้อมก่อนเพราะว่าถ้ามุดเล่นวันอาทิตย์ก็คือวันเสาร์ต้องมาซ้อมกันก่อนเพราะว่าวันอาทิตย์จะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมาก
ใช่
ใช่
สอนมีสอนโรงสอนรำสอนอะไรเพิ่มเติมกันไหมคะ
ก็มีนะครับผมก็จะมี ร้องกอลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รำด้วยครับ
เป็นไงบ้างคะจีบได้หรือยัง
คือจีบ เนี่ยจีบได้นะครับ
จีบจีบ เออ
จีบใครอันนี้
จีบ จีบจาจามกร
จีบใคร อ่า <laughs> ในเรื่องแจ็คจีบจาเหรอ
ไม่รู้ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
<laughs>
ในเรื่องใครจะจีบใคร
ใครจีบใครอ่ะ
ใครจีบใคร
ในเรื่องใครชอบก่อนอย่างนี้ดีกว่า
ก็
บอกได้ไหม spoil ได้ปะ
อืม
spoil ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้แต่คิดว่าดูจากการกระทำ ก็น่าจะรู้แล้วว่าใครเริ่มก่อน
ประเด็นเรื่องก่อน
พี่คิดว่าซาเล้งเริ่มก่อนเหรอแต่ว่าซาเล้งเป็นคนที่ไม่เป็นคนดุนะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยพูดนะ
ใช่ เราเริ่มก่อนแน่นอน จริงเหรอในเรื่องคือเราดุเลยเหรอ
ใช่ ดุอะดุมาเมื่อกี้ลิดบทเมื่อกี้
ดูดูครับ
ดุเมื่อกี้ผมเรื่องลิดบทมาใช่
ดูดูดู
แปลว่าน้องก็ต้องอ้อน
ใช่หมาเด็ก
แต่ผมเป็นคนมาดนะ
เป็นหมาเด็กเหรอ
เขามีมาเหรอ
ผมเป็นคนมาดนะผมเป็นคนแบบ
ใช่ เขามีมากไงเพราะเขาดังข้ามคืนครับผม
อ๋อ
ดังข้ามคืนแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก๊กๆหน่อย
อืม
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวแบบว่าอยากให้ลีออนแบบว่า สมมติว่าลองอ้อนพี่ซาเล้งสิแบบว่าให้พี่ซาเล้งมารับพาไปคณะลิเกหน่อย
พี่เล้ง
ฮะ
พรุ่งนี้มารับผมหน่อยได้ไหม
ไปไหน
ไปคณะลิเกครับ
ไปทำอะไร ทำอะไร
ไปดูพี่แสดง
ไปดูพี่แสดงเหรอ
ใช่
ไม่เล่นเหรอ
ก็ถ้าพี่จะให้เล่นก็เล่นได้ แต่พี่ต้องสอนผมนะ อืมอ๋ออันนี้มาเลย
แม่ต่อดิ
ใจอ่อนไหม
อืม
เอาอ้อนแบบนี้ใจอ่อนไหม
มาอย่างนี้ก็คือ ไปรับตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไวเหมือนกันเหรอ
<laughs>
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าได้มีโอกาสใช่ไหมคะแฟนๆเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าแปลกใหม่เหมือนกันแบบว่าเป็นลิเกเลยที่มาเป็นแบบซีรีส์วาย คิดว่าแบบแฟนๆจะชอบหรือว่าแบบจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่แบบขนาดไหนคะ
ครับผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้แปลกใหม่ไหมใช่เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ลิเกในประเทศไทยเนอะที่ยังไม่มีใครทำแล้วก็เป็นเรื่องเดียวด้วยที่
ใช่
สาววายหลายๆคนอาจจะอยากเปลี่ยนชิมรสเปลี่ยนแบบอยากลองดูว่าเฮ้ยลิเกกับดาราเขาจีบกันยังไงหรือว่าชีวิตลิเกในซีรีส์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะว่ามันได้เห็นเบื้องหลังของแจ็คในชีวิตดาราครับ เบื้องหลังของลิเก ซึ่งคนหลายๆคนเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ซีรีส์เรื่องนี้ทำแล้วก็ได้เห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แบบซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยที่จะทำให้ ไปส่งสายตาให้ทุกคนได้เห็นครับผมก็อยากให้เรื่องนี้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับรับรองว่าไม่เหมือน ซีรีส์วายเรื่องอื่น
อืมใช่
ครับ
งั้นให้ลีออนอ้อนแฟนๆหน่อยดีกว่าเพราะว่าพี่เลี้ยงพูดเยอะแล้วให้ลีออนอ้อนแฟนๆที่แบบว่า
อืม พูดเลย
ฝากแฟนๆมาดูหน่อยแล้วก็รอติดตามหน่อยวันนี้เราบวงสรวงแล้ว
ครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับฝากเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้บวงสรวงนะครับก็จะเปิดกล้องแล้ว ฝากซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก ไว้ด้วยนะครับ
เอ้
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
บ๊ายบ
ะ
บ๊ายบาย
าย